นี่นะคะเรามาดูกัน
Så mandagen den andre så skal
ทีนี้ก็ ลิดาก็จะพาไป
2. august,
ฝากเขาด้วยนะคะ
da har han håndballkamp.
เห็นไหมคะ
Og da
ลิดาใส่
har jeg liksom sittet på ferie, jeg, da.
กล่องให้เขา ทำให้
Ja, så du har fellesferie du
พาไปฝาก
Det er 28., 29. 30.
คือสามี
Og så er det én dag, og så har jeg 2 dager, så skal jeg på jobb på
ของเขาด้วย นะคะพาไปฝากสามีของอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ไม่เอาเงินค่ะ
onsdag.
เนี่ยมาทำให้แป๊บเดียวเดี๋ยวจะสอนลิดาทำ
Jeg tar fri onsdagen, og så er torsdag og fredag da, så jeg skal på jobb.
เดี๋ยวจะสอนลิ ดาทำไอ้นั่น ด้วย
For jeg har jo 2 dager fri, jeg.
ทำกับไอ้ทำ
På en måte sier jeg at jeg skal fri på mandagen,
ไอ้นาฬิกานะคะนาฬิกาที่เขาใช้
og så tar jeg dagene mine på tirsdag og onsdag, og så jobb på torsdag og fredag.
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
For ellers så kommer ikke det til å fungere.
นาฬิกาที่เขาใช้ คุยว่าเดนครบกัน
Nei, men nå skal jeg vise deg det der nå.
นาฬิกาแบบ นี้ นะคะ
Og nå skal du bare tenke at du puster.
นาฬิกาที่เขาใช้ ที่ใช้โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ใช้ สำหรับ
Tusen takk for maten. Jo, takk vær så god. Ja, det var kjempegodt. Herlig
ดู หัวใจเราเต้นกัน
Så et nytt uttrykk, vet du, Morten.
ความดันอะไรพวกนี้นะคะ
Herliga london.
เนี่ยเขาจะ
Herliga London.
โหลดให้แล้วก็เขาจะสอนให้นะคะเพราะลิดาก็ใช้ไม่เป็นเนี่ย
Ja, istedenfor å si herregud, så sier du herliga London.
ค่ะ เทคโนโลยีใหม่ๆก็เหมือนที่บอกนะคะ ก็แล้วก็นี่ก็เครื่องเห็นไหมคะเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นลิดามันไม่ยอมทำงานค่ะเห็นไหมมันตายเนี่ย ต้องทำใหม่อยู่เนี่ย นะคะ ก็นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยก็เนี่ยจัดให้เขานะคะเนี่ยค่ะนี่คือเห็นไหมคะ อาชีพคนเป็นกุ๊กยังไงก็ไม่เคยลืมใช่ไหมคะ ก็เหมือนที่ลิดาบอกนะคะ แล้วลิดาจะใช้หม้อทอดนะคะนี่เห็นไหมน้ำมันมันจะไม่ได้ไปทั่วนะคะแล้วลิดาก็เป็นคนที่ เห็นไหมคะต้องเช็ดร้อนๆเลยเห็นไหมคะเตามันจะสะอาด แล้วถ้าคุณมีไอ้นั่นนะคะลิดาจะให้ความรู้นะคะน้ำส้มสายชูนะคะเช็ดไปเลยเนี่ยนะคะใส่แบบนี้นะคะใส่ในผ้านะคะแล้วก็เช็ดไปเลยค่ะน้ำมันมันจะไม่มีน้ำมันนะคะมันจะไม่มีน้ำมันในเตาเนี่ยเตาแบบนี้นะคะเราเช็ดจนแววเลยเห็นไหมคะเตากันไฟฟ้าเนี่ยเตาไฟฟ้าเนี่ยลิดาจะทอดกับหม้อแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าแล้วก็เททิ้งเลยนะคะน้ำมันนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่นี่ลิดาใช้น้ำส้มสายชูลงในผ้าแล้วนะคะแล้วก็เช็ดเห็นไหมคะมันไม่ต้องใช้ทำความสะอาดอะไรมากมายแล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะคะเห็นไหมนี่คือทิปเล็กๆน้อยๆหรือว่าการให้ความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆที่มีครัวเป็นอย่างนี้นะคะครัวของฝรั่งนะคะลูกหน่อยนะคะเดี๋ยวลิดาต้องไปเรียนต่ออีกแล้วนะคะต้องขออนุญาตแค่นี้นะคะแล้วก็คุยกันค่ะสวัสดี